เหลืองทองเลยครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูไก่หมักน้ำปลาทอดแดดเดียวครับวัตถุดิบหลักๆที่เราต้องเตรียมครับก็จะมีไก่นะครับวันนี้เลือกเป็น น่องสะโพกไก่นะครับสามชิ้นนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ ในส่วนที่เราจะหมักไก่นะครับก็มีน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็มีเกลือนะครับผมและพิเศษนะครับก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับเพื่อจิ้มกับไก่หมักน้ำปลาแดดเดียวของเรานะครับผมก็จะมีมะขามเปียกนะครับ ข้าวคั่ว หอมลาว ผักชีแล้วก็ต้นหอม ขาดไม่ได้นะครับพริกป่นครับผมน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับผมในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะครับก่อนอื่นนะครับก็นำไก่มาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไก่ไปหมักนะครับเราก็ เลาะกระดูก ด้านในออกสักหน่อยนะครับผมเพื่อเวลาไปทอดนะครับไก่จะได้สุกง่ายๆนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับที่เราต้องแหวะนะครับก็จะทำให้เวลาทอดนะครับไก่จะได้สุกง่ายแล้วอีกอย่างนะครับเวลาเราหมักเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงทุกอย่างก็จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่ทั่วถึงนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมด้านนอกก็ยังคงสภาพเดิมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มหมักไก่กันเลยนะครับเริ่มแรกก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ ก็ใส่ประมาณ สามสี่ ช้อนนะครับแล้วแต่ไก่นะครับว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กทำมากทำน้อยครับผมแล้วก็ใส่เกลือป่น นะครับ เล็กน้อยครับผมประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ผงปรุงรสครับผม จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆขออนุญาตใช้มือนะครับผมก่อนจะทำอาหารทุกครั้งก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ สูตรของเราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ถ้าใส่น้ำตาลลงไปนะครับเวลาทอดนะครับก็จะไหม้เสียก่อนที่จะสุกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำตาลลงไปนะครับผงนัวนะครับเพื่อนๆจะทานก็ ใส่ลงไปได้นะครับผมใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ครับครับก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้าถึงเนื้อในของไก่เลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับผมเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับหรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะนำไปตากแดดนะครับ โอเคครับ ครับผมหลังจากที่เราหมักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเราก็นำมาตากแดดเลยนะครับผม นะครับตากในตะกร้าตะแกรง อะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆมีอะไรก็นำมาตากได้ครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเราก็จะมากลับนะครับผมตากประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็พอนะครับไม่ต้องตากทั้งวันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็มากลับ ไก่กันดีกว่าครับ นะครับก็กลับ เดี๋ยวเราจะตากอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงก็พอนะครับไม่ต้องตากแดดนานจนเกินไปนะครับก็ประมาณสักสองชั่วโมงก็พอครับพอหมาดๆนะครับ ครับระหว่างที่เรารอตากไก่อยู่นะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วเตรียมรอเอาไว้เลยนะครับ เริ่มทำน้ำจิ้มแจ่วของเรากันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับผม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ นะครับ น้ำมะขามเปียกก็ประมาณ สามสี่ ช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ชอบหวานมากก็ใส่มากนะครับเพื่อนๆชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยๆครับ พอน้ำตาลละลายดีนะครับใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่ว ใส่หอมแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับน้ำจิ้มแจ่ว อ่ะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่าไก่ของเราก็แห้งหมาดแล้วนะครับผมแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทอดกันครับผม ครับมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับน้ำมันแก่แล้วนะครับเราก็ลงมือทอดกันได้เลยครับ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับผมอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผม นี่ครับสีเหลืองทองน่าทานมากครับ ชิ้นที่สองก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเหลืองทองเลยครับผม
ว้าว
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่หมักน้ำปลาทอดแดดเดียวของเราในวันนี้นะครับผมก็ออกมาสีเหลืองทองน่าทานมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปสับดูด้านในนะครับว่าน่าทานขนาดไหนครับผมพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับ ครับก็สับออกมาก็น่าทานแบบนี้นะครับผมนี่ครับหนังกรอบๆกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมสูตรนี้นะครับไก่หมักน้ำปลาทอดแดดเดียวนะครับผมก็ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับที่เราทำเมื่อสักครู่ครับผมก็ ลองไปทำทานนะครับเพื่อนๆครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครัวบ้านนอกครัวบ้านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ